โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เพื่อที่ลูกจะมาเป็นดวงวิญญาณบนเดี๋ยวนี้ ให้ซึมซับการสอนของครูสูงสุด สะสางบัญชีการกระทำที่เต็มไปด้วยบาปของลูกด้วยโยคะ คำถามของเมอรีในวันนี้ ทำไมและเมื่อไหร่ลูกบางคนพัฒนาความสงสัยเกี่ยวกับ พ่อผู้เป็นที่รักที่สุด คำตอบเมื่อลูกๆนั้นเริ่มได้รับอิทธิพลโดยอะไรที่คนอื่นพูด หรือเมื่อพวกเขานั้นได้รับอิทธิพลโดยเพื่อนเลว พวกเขาพัฒนาความสงสัย เมื่อพวกเขาออกไปจากที่นี่พวกเขาก็จะทิ้งสิ่งที่พวกเขาได้ยินไว้เบื้องหลัง พวกเขาลืมมากที่พวกเขานั้นไม่ได้เขียนข่าว ถึงความเป็นอยู่ของเขา พวกเขานั้นไม่ได้ไปชั้นเรียนหรือว่าศึกษาเมอรี และนี่แหละทำไมบาบาพูดว่าลูกๆ จงอยู่อย่างระมัดระวังมากๆกับอิทธิพล ของเพื่อนที่ลูกคบ อย่าได้รับอิทธิพลโดยอะไรที่คนอื่นพูด บาบาเตือนย้ำเราให้อยู่อย่างระมัดระวัง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก เพื่อที่จะไปสู่บ้านที่แสนหวาน จงอยู่อย่างอ่อนหวานมากๆ อย่าได้เป็นผู้ที่ได้รับอิทธิพลโดยเพื่อนเลว แล้วก็ลืมพ่อ อย่าได้สร้างความสงสัยใดๆ จุดที่สองเพื่อที่จะสามารถเฝ้าดูฉากของละครสุดท้ายของการทำลายล้างได้ จงเป็นบรามินที่เหนียวแน่นและทำงานรับใช้เป็นประโยชน์ หลังจากมาเป็นของพ่อแล้วอย่าได้ประณามชื่อเสียงของท่าน พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้เพียรพยายามที่สูงส่ง และรับอันดับหนึ่งโดยการใช้พรของการมีสติปัญญา และสายตาที่สูงส่งทางจิตวิญญาณ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้เพียรพยายามที่สูงส่งและรับอันดับหนึ่ง โดยการใช้พรที่ลูกมีสติปัญญาที่สูงส่งและสายตาทางจิตวิญญาณ ในการเกิดบรามินลูกบรามินทุกคนได้รับพรของการมีสติปัญญา ที่สูงส่งและมีสายตาของจิตวิญญาณ พรนี้เป็นรากฐานของชีวิตบรามิน แต่ละอันดับจะถูกให้บนพื้นฐานของสองสิ่งเหล่านี้กับลูกๆในการเป็นผู้เพียรพยายามในยุคบรรจบพบกัน ลูกนั้นได้ใช้สิ่งเหล่านี้ในความคิดคำพูดและการกระทำของลูกมากเท่าไหร่ ลูกก็จะได้รับอันดับเบื้องหน้าหน้าตามนั้น โดยการใช้สายตาทางจิตวิญญาณของลูก ทัศนคติและการกระทำของลูกนั้นก็จะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ โดยการทำการตัดสินใจอย่างถูกต้องด้วยสติปัญญาที่สูงส่งของลูก ตัวลูก ลูกเอง งานรับใช้ ความสัมพันธ์และการติดต่อ ก็จะมาแม่นยำและก็เต็มไปด้วยพลัง คติพจน์มีประกายของจิตวิญญาณอยู่ในรูปร่างหน้าตาของลูก เมื่อลูกนั้นได้เก็บเกี่ยวความบริสุทธิ์ไว้ในความคิดคำพูดและการกระทำของลูก จะมีประกายของจิตวิญญาณอยู่ในรูปร่างหน้าตาของลูกได้ เมื่อลูกนั้นได้เก็บเกี่ยวความบริสุทธิ์ไว้ในความคิดคำพูดและการกระทำของลูก อัจฉะโอมชานติ